อยู่ตรงนี้เลย โดนครับ อืม ขึ้นก่อนครับ ปลาทูครับ โอ้โห มาแล้วครับปลาทูปลาทู โดนอีกแล้วครับ คู่ที่สองตามมาติดๆครับ นี่ครับผม โอเค ปลาทูอีกแล้วครับสองคู่ติดๆครับ โดนอีกแล้วครับ โดนแล้วครับ แต้มที่สิบสองมาแล้วครับ นี่สามคู่ครับ คู่ที่สามครับ โอเค ปลาทูอีกแล้วครับ คู่ที่สี่ครับ
ทำลาย
นี่เว้ยเว้ยเลยขึ้นโค้งตรงนี้สั่งไปทางนี้ด้วย
น้ำมันโลงนี่เหรอ
มันหนึ่งตายขึ้นมาตากเรือนี่ ถ้าก้นลงถ้าว่าน้ำลงนี่ไม่ต้องไปได้เลย ดักดักอยู่ตรงนี้เลย โอ้โหครับ
ปั๊มเนี่ยปั๊มเจมันเนี่ย
อืม
แต่ถ้ากลับไปวัดไม่ได้ เราก็ก็มันต่อตามอาจารย์สักที
โอ้ปลาทูหรือเปล่าครับ ปลาทูหรือเปล่าครับ ลุ้นหน่อยครับปลาทูหรือเปล่าครับ ปลาทูครับ
ดูไหม
ปลาทูครับปลาทู ปลาทู
แรกของวันนี้ครับ
คู่แรกครับติดนิดเดียวเอาขึ้นก่อนครับ ปลาทูครับ โอ้โห มาแล้วครับปลาทูปลาทู นี่ครับปลาทูคู่แรกของวันนี้ครับ ย้อนแสงหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับไม่รู้ทางไหนย้อนแสง นี่ครับ จับยังไงครับ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวจะไปตามอะไร ตาอะไรจัดมา
นี่ครับ ปลาทูครับคู่แรกของวันนี้ครับผม โอเคตีต่อครับ แบบนี้มันไม่เขาไม่เรียกว่าปลากระสูบนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูก่อน แบบนี้เขาเรียกว่าปลาทูปลาทู เดี๋ยวกันต่อครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว วิ่งแรงดีครับ โอ้ ทูอีกแล้วครับ ปลาทูอีกแล้วครับ คู่ที่สองตามมาติดๆครับ นี่ครับผม โอเค ปลาทูอีกแล้วครับสองคู่ติดๆครับ เอาเอา นี่ครับ จัดไปครับกระสูบคู่ครับ คู่ที่สองครับผม โอเคสุดยอดครับ โดนอีกแล้วครับ โดนแล้วครับ แต้มที่สิบสองมาแล้วครับ กำลังจะขึ้นเรือครับ เอาไม่ใช่แต้มที่สิบสองครับ
ดี
แต้มที่สิบสามครับ
โอ้ดูกับผู้
สิบสองและสิบสามครับ
ฮะตีรายการเราดิ มาบ้าง
ไหนอะ
เอ็ดดีเบ้นี่เบอร์
นี่สามทูแล้วครับ
มัน ทำรายได้วันนี้จะดี
นี่สามคู่ครับ คู่ที่สามครับ โอเค สุดยอดครับวันนี้ ตีให้เด็กมันดูครับ
โย่เต้ไปร้อง ตัวได้ดื้อ ไม่จุดเลยพูด เก่งไปไหนก็ข้าวเก่งไปขวาก็ข้าว
อะไรแบบว่า ปลามาให้เลย เอาเอา เอาโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
ไม่รู้ตัวนะครับ
โดนประตูอีกแล้วครับ มาชูอีกแล้วครับ คู่ที่สี่ครับ
ทำลายสถิติครับ เราเคยทำได้บ้างนะมาเด้อของก็ได้ตามกู
คู่ที่สี่ครับ เรียบร้อยครับไต่ปีชาครับโดนแล้ว
เรามีหลักฐานเนี่ยเรา
สถิติโดนทำลายแล้วครับ คู่ที่สี่ครับ ต้องถ่ายรูปเก็บหลักฐานก่อนครับ ได้ครับไต่ปีชาไม่เชื่อครับ
โอ้ยโอ้ยลุก ทำลายแล้วครับวันนี้ทำลายแล้วครับ
มุมมุมไม่ช่วยเลยมุม
ไปดูเล่นกันดูลา ไอ้ดีอะไรเล่นวันนี้